หลายๆคนในยุคนี้นะครับก็อาจจะอยากเป็นสตรีมเมอร์บ้าง หรือว่าแค่อยากจะมีไมค์ที่ใช้ในการคุย Discord เล่นเกมหรืออะไรทำนองนี้ ก็หลายๆคนน่าจะรู้สึกเลือกไม่ค่อยถูกว่าจะใช้ไมค์แบบไหนดี หรือบางทีก็อาจจะมีทุนไม่พอกับการที่จะเลือกไมค์ที่แบบระดับสูงเลยนะครับผมสำหรับวันนี้เราก็มีไมค์ที่มาเพื่อการนี้โดยเฉพาะเลย สำหรับไมค์ตัวนี้ครับก็คือ Onikuma Hoko นะครับผมคือถ้าเกิดว่าใครอยากจะใช้ในการเป็นสตรีมเมอร์ใช้ในการสตรีมมิ่งหรือว่าใช้ในการแบบอัดเสียงอะไรก็แล้วแต่นะครับผมสามารถที่จะใช้ไมค์ตัวนี้ได้อย่างสบายๆเลย ก็ความพิเศษของเจ้าไมค์ตัวนี้นะครับคือเขาจะให้ตัวกันลมมาเลยนะครับเป็น stand ที่ยึดอยู่นี้อยู่แล้ว แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเปลี่ยนขาเปลี่ยนตัวตั้งอะไรอย่างนี้ เราถอดออกมาได้เลย คือหยิบออกมาเลย เพราะว่ามันไม่ได้เป็นตัวล็อกอะไรกันนะครับเป็นแค่วางเสียบเข้าไปเฉยๆเลยถ้าเกิดว่าเราอยากจะเปลี่ยนขาอะไรแบบนี้เราก็เอามาหมุนใส่ได้นะครับผม ส่วนเจ้าไมค์ตัวนี้นี่ก็คือ ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าการ mute ไมค์อะไรเงี้ยมันอาจจะต้องทำเรื่อยๆทำตลอดเวลาอย่างการเป็นสตรีมเมอร์อะไรอย่างนี้นะครับผมก็กดนิดเดียวโชะตรงนี้ก็จะเป็นการ mute ไมค์ทันทีนะครับผมใช้ง่ายมาก คือมันค่อนข้างจะเหมาะกับพวกคนที่เป็นมือสมัครเล่นหรืออะไรแบบนี้ครับที่แบบว่าต้องมีตัวกันลมไหมไปดูไมค์ตัวอื่นแล้วมันจะมีต้องซื้ออะไรเพิ่มเปล่าตัวนี้คือมันมาให้เลย แล้วก็อีกอย่างนึงคือมันราคาถูกมาก ตัวนี้คือ 990 บาทเองนะครับผม 1,000 ทอน 10 บาท ก็คือหาง่ายมาก ถ้าใครอยากจะลองเริ่มการทำคอนเทนต์วิดีโออย่างที่ผมทำหรือว่าเป็นสตรีมเมอร์อะไรอย่างนี้นะครับผม โอเค พูดให้ฟังอย่างเดียวก็น่าจะไม่พอ เดี๋ยวลองโชว์เสียงของไมค์ตัวนี้เลยดีกว่านะครับผม เสียบให้ดูเลยตรงนี้ คือ มันใช้ง่ายมากๆ ตรงที่ว่าไม่ต้องลงซอฟต์แวร์อะไรทั้งนั้นนะครับผมก็แค่เสียบปุ๊บเห็นเป็นไมค์ทันทีนะครับผมไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นเลยนี่มาดูกันดีกว่าว่าคุณภาพเสียงเป็นยังไงนะฮะโอเค เดี๋ยวเราลอง test ให้ดูนะครับ อันนี้คือเสียงของไมค์
เป็นยังไงกันบ้างครับไมค์ของ Onikuma Hoko สำหรับไมค์ตัวนี้ก็ค่อนข้างจะ ถ้าเทียบกับคุณภาพเสียงของไมค์ระดับสูงเนี่ยมันก็อาจจะไม่ใช่ระดับนั้น แต่ค่อนข้างถือว่าดีใช้ได้เลยสำหรับไมค์ที่ราคาไม่ถึง1,000 บาทนะครับ เป็นไงฮะใกล้เคียงกับที่เคยฟังในวิดีโออื่นกันบ้างไหมเป็นไงบ้างตอนนี้เสียงโอเค รู้สึกคุ้มค่ากับระดับ1,000 บาททอน10 บาทไหมครับขอเชิญพบกับวิดีโอรีวิว
สำหรับไมค์ตัวนี้ครับก็ใช้ได้กับหลายอุปกรณ์นะครับด้วยความที่มันเป็นหัว USB ธรรมดาเลย เสียบที่อะไรก็ได้นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าบางอย่างมันจำเป็นจะต้องใช้หัวเฉพาะเราก็อาจจะต้องมีตัวแปลงนิดหนึ่งนะครับแต่ถ้ามีตัวแปลงแล้วไม่ต้องมีอะไรเพิ่มเติม เสียบปุ๊บก็เห็นเป็นไมค์ปกติเลยนะครับผมเพราะงั้นใช้ได้หลายอย่างนะครับและถึงตัวนี้จะราคาแค่ไม่ถึง1,000 บาทนะครับแต่ว่าก็มีประกันถึง 2 ปี ถ้าเกิดว่าเสียเปลี่ยนตัวใหม่ทันทีเลยไม่มีซ่อมถ้าใครสนใจก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านค้า IT ชั้นนำทั่วไปนะครับผมหรือสั่งทางออนไลน์ก็ได้ผ่าน Shopee หรือ Lazada